สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของ Kruae ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับ Kruae อีกแล้วนะคะ ในวันจันทร์ที่ 27 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 นะคะ สำหรับวันนี้เรามาเจอกันในวิชาที่ 3 นะคะเด็กๆ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ Kruae จะมาสอนเรื่องการอ่านประโยคกันนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือหลักภาษาเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 46 นะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆเปิดไปหน้าที่ 46 เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกอ่านประโยคไปพร้อมๆกับ Kruae เลยนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆ เปิดไปหน้าที่ 46 แล้วนะคะ เด็กๆจะเจอกับการฝึกอ่านประโยคนะคะ เขาให้เด็กๆลองอ่านประโยคกันนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ประโยคด้วยกันนะคะ เด็กๆมาฝึกอ่านพร้อมๆครูกันเลยนะคะ ประโยคที่ 1 สะกดพร้อมครูนะคะเด็กๆ ถ้าประโยคหรือว่าคำไหนที่มีตัวหนังสือสีน้ำเงินนี้ อันนี้นะคะ เขาจะเน้นตัวหนังสือสีน้ำเงินคือสระโอนั่นเองนะคะ เด็กๆมาอ่านตามคุณครูค่ะ สะกดตามคุณครูเลยนะคะ ตอ อุ นอ ตน ตนไม้โท ต้น ขอ อาวอ ขาว ขาวไม้โท ข้าว พอ โอ ดอ โพด ต้นข้าวโพด ตอ เออ บอ เติบ ตอ โอ โต เติบโต อ ยอ อางอ ยาง ยางไม้เอก ยาง รอ อัว ดอ รวด รอ เอ วอ เร็ว โตอย่างรวดเร็ว จะเป็นประโยคที่สมบูรณ์คือ ต้นข้าวโพดเติบโตอย่างรวดเร็ว อันนี้จะเป็นประโยคที่ 1 นะคะเด็กๆ ต่อไปประโยคที่ 2 ค่ะ มาสะกดพร้อมคุณครูเลยนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้ามีสระที่เป็นสระโอเนี่ย เขาจะเน้นตัวหนังสือสีน้ำเงินให้เด็กๆแบบนี้นะคะ เด็กๆมาฝึกอ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะ มอ แอ แม แมไม้เอก แม่ คอ อา คา คาไม้โท ค้า อโอ งอ โอง โองไม้เอก โอ่ง แม่ค้าโอ่ง ซออือ ซือ ซือไม้โท ซื้อ ลออูกอ ลูก ปอโองอ โปง โปงไม้เอก โป่ง ซื้อลูกโป่ง หอไอ ไห ไหไม้โท ให้ ลออูกอ ลูก อันนี้ก็จะเป็นประโยคนะคะ ลูกโป่งให้ลูก อันนี้ก็จะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ อ่านว่า แม่ค้าโอ่งซื้อลูกโป่งให้ลูก ต่อไปนะคะ ประโยคสุดท้ายสะกดพร้อมๆ คุณครูเลยนะคะ พออา พา ยออุ ยุ พายุ หอโอมอ โหม กอรออะ กระ หอนอำ หนำ หนำไม้เอก หน่ำ โหมกระหน่ำ จอโอนอ จน ตอโอนอ ตน ตนไม้โท ต้น มอไอ ไม ไมไม้โท ไม้ หออะกอ หัก อ่านว่า จนต้นไม้หัก คอโอนอ โคน โคนไม้เอก โค่น รวมเป็นประโยคจะอ่านว่า พายุโหมกระหน่ำจนต้นไม้หักโค่น อันนี้จะเป็นประโยคที่ให้เด็กๆ ลองฝึกอ่านเป็นประโยคทั้งสามประโยคนะคะ ตอนนี้เด็กๆ มาดูนะคะ ลองมาอ่านประโยคที่สมบูรณ์กันค่ะ อ่านพร้อมๆ ครูเลยนะคะ ต้นข้าวโพดเติบโตอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็จะเป็นต้นข้าวโพดนะคะ เด็กๆ เคยเห็นต้นข้าวโพดไหมเอ่ย ดูตามหนังสือตามคุณครูเลยนะคะ แม่ค้าโอ่งซื้อลูกโป่งให้ลูก ก็คือแม่ค้าขายลูกโป่ง เอ้ย ขายโอ่งเนี่ยนะคะ ซื้อลูกโป่งให้ลูกนั่นเอง นี่เป็นประโยคที่ตรงกับภาพนะคะ ต่อไป ประโยคสุดท้ายค่ะ พายุโหมกระหน่ำจนต้นไม้หักโค่น นี่ก็จะเป็นภาพพายุนะคะ ที่พัดพาเอาต้นไม้ พัดพาลมเนี่ย พาต้นไม้หักโค่นไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ ทั้งสามประโยคนะคะ เด็กๆ มาดูส่วนข้างล่างกันบ้างนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนสองเรื่องด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะเรียนถึงเรื่องของโลกของความหมายนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง เด็กๆ มาสะกดพร้อมๆ คุณครูเลยนะคะ คำแรก ชอ โอ กอ โชค โชกคำนี้หมายถึงมากจนไหลอาบไปทั่ว ก็คือเปียก ค่ะ ต่อไปคำที่สองนะคะ เด็กๆอ่านพร้อมๆครูนะคะ สะกดตามคุณครูเลยค่ะ จอ โอ ทอ ยอ การันต์ โจท โจทย์ในที่นี้หมายถึงคำถาม เช่น ในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ อันนี้เขามีรูปมาให้เด็กๆได้ดู เป็นโจทย์ที่อยู่บนกระดานดำของคุณครูนะคะ เช่น 4 ลบ 1 เท่ากับเท่าไหร่คะ หรือว่า 6 บวก 9 เท่ากับเท่าไหร่คะ อันนี้ก็เป็นโจทย์นะคะ เป็นโจทย์ในเรื่องของวิชาคณิตศาสตร์นั่นเอง นี่เขาเรียกว่าโจทย์นะคะ ต่อไปนะคะ คำสุดท้ายเด็กๆมาสะกดตามคุณครูค่ะ คอ โอนอ โคน โคนในที่นี้หมายถึงส่วนข้างต้นของสิ่งที่ยาวกลม เช่น โคนไม้นั่นเองนะคะ เด็กๆ อันนี้เขายกตัวอย่างมาให้ เช่น ต้นมะพร้าวต้นนี้นะคะ เป็นโคนที่อยู่ข้างล่างต้นมะพร้าวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโลกของความหมายนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ Kruae ก็มีงานให้เด็กๆได้ทำในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ สำหรับนักเรียนที่ยังไม่ได้ส่งสมุดครูนะคะ ให้เด็กๆทำในสมุดวิชาภาษาไทยได้เลยนะคะสำหรับเด็กๆที่นำสมุดมาส่งคุณครูแล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนลงไปในสมุดที่ครูแจกให้เพิ่มเติมนะคะ เขียนไปในรวมทุกรายวิชาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะให้เอามาเปลี่ยนกับหนังสือที่เด็กๆนำมาส่งครูแล้วที่โรงเรียนนะคะ สำหรับงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วตามด้วยชื่อวิชาเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมขีดเส้นใต้เขียนตัวหนังสือให้สวยๆ ตัวบรรจงบรรจงนะคะ อันนี้ก็วันนี้ Kruae จะให้เด็กๆฝึกคัดลายมือนะคะ คัดลายมือ ลองอ่านประโยคที่เด็กๆอ่านกันไปแล้วเมื่อตะกี้นี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ประโยคด้วยกันนะคะ เด็กๆเขียนไปด้วยแล้วก็ฝึกอ่านกับคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าญาติปู่ย่าตายายของตนเองก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกคัดลายมือลองอ่านประโยคนั่นเอง ต่อไปนะคะ งานต่อไป วันนี้ Kruae ให้เด็กๆแจกลูกสะกดคำที่มีสระโอ ตอนนี้ Kruae จะไม่เขียนให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ Kruae จะให้เด็กๆลองแจกลูกสะกดคำเองนะคะ จะมีแค่คำที่ 1 เท่านั้นนะคะ ที่ Kruae จะทำให้ดู ส่วนที่เหลือนะคะ Kruae จะให้เด็กๆทำเองทั้งหมดเลยนะคะ เป็นการเก็บคะแนน ตรงนี้นะคะ Kruae จะให้ทั้งหมด 15 คะแนนเลยนะคะ คัดลายมือ Kruae จะให้ 5 คะแนนนะคะ แล้วก็แจกลูกสะกดคำจะให้ 10 คะแนนด้วยกันนะคะ มาดูกันนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่า โน โบ โล โต ต่อไปคำที่ 5 ค่ะ โยง โรค โด่ง โน้ต โผล่ โพรงมีด้วยกันทั้งหมด 10 คำนะคะเด็กๆ พอเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ต้องเขียนด้วยตัวบรรจงบรรจง คัดให้สวยๆนะคะ เด็กๆ พอเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปลงมาในกลุ่มของห้องตัวเองนะคะ อย่าลืมนะคะ สร้างอัลบั้มเป็นของตนเองด้วยนะคะ เพิ่มไปในอัลบั้มของตนเองได้เลยค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้จบกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของลองอ่านประโยคและก็โลกของความหมายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Kruae ก็มีสอนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ในวิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยว Kruae จะมามีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องคำที่มีสระโอกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ Kruae จะต้องไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ